ที่ทำประตูของ Leeds United ก็คือ แพทริกแบมฟอร์ดนะครับนำไปสามลูก แฟนตาซีใครมีนี่ เพลินเลย ใครจะคิดว่าแบมฟอร์ดไปเยือนแล้วยิงสามลูกเนี่ย อืมนะฮะ โชคดีไปนะครับ ใครที่มีแพทริกแบมฟอร์ด วิลล่าก็แพ้ไป เรียบร้อยแล้วนะครับนัดแรกนะอืมเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมต้องใส่เสื้อสีเดียวกันเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณดอนแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีคุณต้นนะฮะ
เดี๋ยว
เจอราร์ด
ไม่ใช่แล้ว
ชนะโอเฟิร์มดาร์บี้ชนะเซลติกมา
ไม่แล้วอะไรอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูด ผมว่า
ก็สวัสดีคุณดอนแล้วก็สวัสดีพี่ต้นด้วยนะฮะ
ผมงงมาก
อะไรครับ
เราใส่เสื้อตัวเดียวกันไงสีเดียวกัน
ก็เสื้อมันสวย พอดีวันนี้เป็นเสื้อเยือนของลิเวอร์พูล
เออไม่ซื้อ ซื้อมากี่กี่ร้อยอ่ะ
ก็สามร้อยจุ๊บจุ๊บบ้าเลยนี่มีคนซื้อให้ เอ๊ะดูถูกคนนี้ในเราเนี่ย
เอาเหรอ
<laughs> บุลลี่บุลลี่อีกแล้ว
บูลลี่บูลลี่บูลลี่
อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ฟังแล้วก็สวัสดีพี่ต้นด้วยขออภัย นะครับพอดีเดินเดินแถว
ไป ไปวิ่งไปวิ่งมา
ทำไมรู้วะ
ผมรู้ไปคุณเก่งมีคนออกกำลังกาย
พอดีวิ่งแล้วก็อยู่ข้างล่างพอดี ดูเวลาอาบไม่ทันนะฮะอาบน้ำนิดหน่อย
อ่า
ยังจะอาบน้ำอีกนะ
อ๋อ ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว นี่แบมฟอร์ดนี่แฮตทริกก็คืน
ก็เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับวิลล่าก็เรียบร้อยนะพี่แพ้เกมแรกแล้ว แพ้เหมือนเอเวอร์เอ่อก็ ตอนนี้ไม่มีทีมที่ไม่แพ้ใครเลยพี่นะ
อ่าเคยโดนเปิดซิงหมดแล้ว
เหลือแต่เอเวอร์ตันนะพี่
เอ้าตกลง
เอเวอร์ตันทีมเดียวไง
แพ้ยัง
เอเวอร์ตันเสมอไงเสมอลิเวอร์พูลไงพี่
อ๋อก็เหมือนแพ้แหละเอ้ยแต่ชนะชนะ
<laughs>
เอ้าสอยลิเวอร์พูลไปทั้งสองคน
โอ้โห
ชนะสองศูนย์
ครับ ก็เวลาเมื่อวานนี้นะครับก็แพ้กับลีดทีมของมาร์เซโลเบลซ่าไปศูนย์ต่อสามแพทริกของแพทริกแบมฟอร์ดพี่
อ่า
แบมฟอร์ดเนี่ยแต่ก่อนเป็นนักเตะของเชลซีนะพี่
อืม
ไม่มีการได้ลงสนามนะครับพเนจรมาเรื่อยนะ
ครับ
สุดท้ายมาอยู่กับลีดแล้วเป็นไงเปรี้ยงป้างเลยนะตัวนี้
ผมว่าเนตาเนี่ยเก่ง
อืม
อืม
ครับ
เก่งดี
พี่เห็นลูกยิงลูกเขายัง
ยัง
มีลูกยิงน่าจะเป็นลูกสามหรือเปล่าที่พลิกยิงได้แบบเอียงตัวนิดเดียวได้ยิงเข้าเลยพี่
อื
แบบบอลอยู่ติดติดเท้าเลยนะ
ม ครับ
เอียงตัวยิงเหมือนซาร่าเข้าเฉยเลยอะ
เฮ้ย
ครับผม
ลิเวอร์พูลไปซื้อมาดิ
อ่า นะครับก็ทำให้วิลล่านะครับแพ้เป็นเกมแรกในฤดูกาลนี้แล้ว นะครับส่วนลีดก็กลับมาชนะอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เกมที่แล้วนะครับก็ไปแพ้นะครับแพ้ในบ้านให้กับทีมวูฟแฮมตันวันเดอร์มานะครับ
ครับ เป็นเล่น
ศูนย์ต่อหนึ่ง
เป็นเล่นใหม่เมื่อคืนเนี่ย ตอนนี้วิลล่าอยู่อันดับสองลีดอันดับสามนะ
ใช่ฮะ คืออัตราต่อรองเนี่ยร้านรับพนันถูกกฎหมายนะครับบอกว่าลีดเนี่ยไม่ได้อยู่ใน ทีมที่อยากตกชั้นเลยนะพี่
โอ
ก็ดูจากการเล่นสิอ่ะไป
ต้องเดี๋ยวได้ดิตั้งแต่แรกเลยปะหรือเขารู้อยู่แล้ว
ก็ ก็รู้ว่าฟอร์มดีอะพี่เป็นทีมที่ชนะ
อืม
โอ้หลายทีมมาแล้วก็เสมอซิตี้ได้แล้วก็ไปแพ้กับลิเวอร์พูลแบบ แบบ สามสี่อ่ะ
อ่าก็ยิงลิเวอร์พูลได้เยอะสู้ได้สู้ได้
แบบสู้ได้อ่ะ ครับ ตอนนี้เนี่ยแต้มเท่ากับลิเวอร์พูลแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่านะฮะ
ครับ
เออ
ลิเวอร์พูลรวมเป็นเจ็ดสองใครดีกว่าลิเวอร์พูลก็แย่แล้ว
ลิเวอร์พูลก็ไม่มีได้ไม่เสียสิบสามลบสิบสามตอนนี้ เดี๋ยววันนี้ต้องดูว่าจะเจอกับเชฟยูไนเต็ดผลงานเป็นยังไงบ้างตีสองนะวันนี้นะ
อ้าว วันนี้เหรอ
วันนี้ตีสอง
อ้าวไม่ใช่วัน
ลิเวอร์พูลเตะดึกทุกคืนเลยช่วงหลัง
อ๋อโหตายแล้วไม่เห็นใจคนแก่บ้าง
ตีสองนี่วันนี้ แต่ว่าเชลซีกับแมนยูก็ก็ห้าทุ่มอะ
เอ้า ผมนึกว่าเตะวันอาทิตย์
เตะเตะวันนี้พี่
ลงเตะวันอาทิตย์หรือเตะคืนนี้
แต่คืนนี้คืนนี้ฮะ
อ่ะคืนนี้เลยนะตีสองเจอเชฟยูไนเต็ด
คืนนี้เลยตีสอง ครับ นะฮะ
อืม
อ่ะก็ติดตามด้วยกันนะฮะ
เอาเดี๋ยวคู่อื่นฟอเรสต์กับดาร์บี้ก็เสมอกันไปหนึ่งหนึ่งนะครับ
เกมนี้มีข่าวว่าอาจจะเป็นนัดสุดท้ายของฟิลิปโคคูพี่
เฮ้ยทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ
กุนซือของดาร์บี้ผลงานไม่ดี
อ๋อรู้ว่าเป็นไรโถ
เห็นจะให้เวนรูนี่เข้ามาคุมทีมแทนแต่ว่ารูนี่ตัวนี้ก็เอ่อต้องกักตัวก่อน มีเพื่อนเอานาฬิกามาให้แล้วอีตาที่เอามาให้เนี่ยติดโควิดไง
โอ้
รูนี่ก็เลยต้องต้องกักตัวโอ้ชีวิตชีวิตของรูนี่นั้น ก็งงเหมือนกันฮะ
ไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่าผมว่าเขาคงป้องกันแหละแต่ว่าในในแต่คือเพื่อนคุณติดแล้วอ่ะคุณก็ต้องคนทีเนี่ย
ทำไมมันวุ่นวายจังเลยที่อังกฤษนะ ครับ อืม
ตามตามตามกฎอะไรของเขาว่าไปนะครับ
ครับ
ลาลิก้าครับเอลเช่ชนะบาเลนเซียไป สองหนึ่ง นะฮะแล้วก็เยอรมันสตุตการ์ดเสมอกับโคโลนไป
อืม
หนึ่งหนึ่ง
ครับ
เอ่อซัสซูโอโลเสมอกับโตริโนไป สามสาม แล้วก็แรนแพ้อองเช่ไป หนึ่งสอง นะครับ
ครับ
เอ่อคู่อื่นๆก็ค่อยๆสอบถามกันเข้ามาได้นะฮะอืม
ทางที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้า นะครับหรือว่าจะคุยกับเราก็ได้นะทาง Facebook นะครับ Facebook Live นะครับ
อ้าวตกลงเราตอบได้เหรอ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Active Radio
เราตอบได้เหรอ
ก็มีได้ก็คุยกันได้พี่คุยกันทางนี้ได้
อ๋อเหรอ
ครับหรือว่าทางเอ่อ YouTube ก็มีนะพี่
จริงป่ะ
นะครับเพราะว่ามีคุณผู้ฟังอาจจะฟังไม่ถนัดทางแอปพลิเคชันหรือว่าอาจจะอยากฟังทาง YouTube เนี่ยมีต่างชาติเนี่ยฟังเยอะเลยพี่นะ
YouTube ฟังเลยเหรอ
แคนาดาเขาเขาจะมาจากแคนาดาพี่
โอ้เขาเป็นเขาฟังอะไรรู้เรื่องเหรอ
ก็ไม่ใช่คนไทยนี่นะแต่ว่าเขาไปอยู่ที่แคนาดาบ้านเขาก็ออกมาสักเขาบอกว่าเช้าเช้าก็
เวลานี้เวลาเขาเลยนะ
เวลานี้ก็มาสักสองทุ่มพี่
อืมอืมอืม
เออประมาณสักทุ่มสองทุ่มมานี่แหละฮะ
ครับ
นะครับก็ติดตามผ่านทางหลายๆแพลตฟอร์มของ
เออ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ได้ นะครับ
ฮะ
อ่าก็เข้ามาคุยกันนะเดี๋ยวเอ่อเรื่องของฟุตบอลอะไรก็เดี๋ยวว่ากันนะพี่เนาะ นะครับ ตอนนี้เรามาดูผล กอล์ฟเลยพี่
ครับ
ผลกอล์ฟเอารายงานเลยหรือเปล่าหรือว่าไงฮะ
ยังที่รอคุณอยู่
อ้าวก็รายงานหน่อยสิเป็นยังไง
ก็ไปที่ แอล พี จี เอ Tour ก่อนแล้วกันนะครับรายการเอ่อ
เป็นไงเป็นไงเห็นว่าโปรไทยไปเยอะนะเพราะว่าเอ่อ แอล พี จี เอ Tour เนี่ย เดือนหนึ่งจะมีแค่ทัวร์นาเมนต์เดียวนะพี่
ครับ
ตุลาคมมีเดือนเดียวมีครั้งหนึ่ง พฤศจิกายนก็มีครั้งหนึ่ง
เขาก็
ก็เลยมีนักกอล์ฟดังมาตีกันเพียบเลยเดือนนี้
ก็นั่นแหละวันว่างไงก็ก็ต้องมาเล่นกันเยอะหน่อยนะครับ
ครับ
รายการ แอล พี จี เอ Drive On Championship Reno Lake โอโคนี่นะครับ ก็ผู้นำก็คืออาลีแมคโดนัลล์นำอยู่ที่สิบ under par นะครับ อืม ลองลงมานี่มีนักกอล์ฟจากฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ เบียงก้า พักดันกระดันนะครับเก้า under ตามมาด้วยแดเนียลแคง แล้วก็เอริยาจุฑานุกาลมาแล้ว
ครับ
น้องเมย์มาแล้วแปด under เอา ได้ลุ้นได้เชียร์แล้วครับคุณผู้ฟังครับ
ครับ
วันนี้ วันนี้ก็ ถ่ายกันค่ำๆดึกๆกันแหละ ประมาณสี่ห้าทุ่มอ่ะ
อืม
ก็ผมว่ามีทาง Golf Channel นะ
อืมอืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Golf Channel ถ่ายทอดสดรายการนี้
ครับ
ก็ติดตามเชียร์กันได้นะครับ
มี
เอริยาอยู่ก๊วนรองสุดท้าย
ครับผม
ออกกันกับแคทเธอรีนเคิร์กแล้วก็เมลริดนะฮะอ่าสามคนออกกันสามบอลนะครับส่วนคนอื่นๆคนอื่นๆก็มีแพตตี้ธวัฒนกิจนะครับลบหนึ่งแล้วก็โมริยาอีเวนพาพรอนงอีเวนพานะครับ
ครับ เป็นไงเป็นไง
ส่วนแจสมินไม่ผ่านตัดตัวนะครับ เกินไปสี่
เกินไปสี่ก็วิชานีมีชัยในโปรแจนก็หนึ่งว่าผ่านในพี่สกอร์รวม
อืม ครับ
ห้าสิบสี่ร่วมนะครับส่วนธิดาภา
จึงผ่านคัดนี่ผ่านตัดตัวนี่วิชนี
วิชนีเนี่ยผ่านแต่ว่าเอาไม่ผ่านผ่านผ่านแล้วพี่ไม่ผ่านเนี่ย
ผ่าน ผ่านผ่านผ่าน
โปรเจกต์คัดอีเวนต์ผ่านนะ
ไม่ใช่บวกสาม
บวกสามป่ะ
บวกสามบวกสามผ่านผ่านผ่าน
อือหือ
projected cut บวกสามนะครับ ผ่านพอดีพอดี
ครับ
ผ่านผ่านพอดีดิผ่านผ่านแบบสบายๆอ่ะนะครับสำหรับ แอป
โปรเจกต์คัดอีเวนต์ผ่านพี่หรือว่าไง
ไม่ใช่ เดี๋ยวในรายการเดียวกันปะเนี่ย
ก่อนรายการ แอล พี จี เอ ทัวร์พี่
รู้อันนี้แหละ projected cut บวกสามอืม confirm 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 ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
confirm นะ อืม
นะก็ได้ไปเล่นใน สองวันสุดท้ายเหมือนกันนะครับ วิชนีมีชัยที่ไม่ผ่านก็คือแจสมินนี่แหละ เกินไปสี่ over นะครับ เพราะตัดกันที่บวกสาม
ครับ
แล้วก็ปาเชรีก็บวกห้านะปนรัตน์บวกเก้าแล้วก็น้องไมค์ บวกสิบนะครับ
ครับ
อืม
อืม
นะ
ใช่บวกสามอะนะครับสกอร์ตัดตัวอยู่ที่บวกสามพี่
ครับ ฮะ
ไม่พอดีผมไปดูในรอบจบรอบสองไง
เออ
ต้องไปดูในรอบสามฮะเพราะว่าเขาจะดูว่าใครจะออกรอบกี่โมงมานี้นะฮะ
อืมอืมอืม
อ่ะก็ได้ลุ้นนะพี่นะ
ครับ
เอริยานะครับก็ตามผู้นำเพียงแค่
แชมป์แชมป์แชมป์
สองสโตรกเท่านั้นเอง
แชมป์แน่นอน
แชมป์รายการนี้นะ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวผมไปออกไปกดเลย
อืม อืม
นะ
กดอะไรฮะ
กด เอ ที เอ็ม
อ๋อไอเทมนะ เอาเลยครับของรายการเอ่อ อาจจะแบนทัวร์กับพีเจทัวร์พี่
เอ้ยเจแปนมีด้วยเหรอ
มีมีมีอันนี้ที่ที่จริงของนี้เป็นเป็นของญี่ปุ่นนะแต่ว่าเขาย้ายมาตีที่อเมริกาไง
เอา อันนี้เหรอ
เออ
โซโซ่นี่เหรอ
ถูกต้อง
เป็นเป็นเจแปนทัวร์
เป็นเป็น co-sanction กับพีเจทัวร์ครับ
co-sanction นะฮะก็ผู้นำก็คือจัสตินทอมัสอยู่ที่ สิบสี่ under นะครับ โอ้โห ตีสองวัน หกสิบห้า หกสิบห้า ทั้งสองวันเลยนะครับ
ครับ
อืม แล้วก็ตามด้วยไดลันฟิตเตอรี่จากเซาท์แอฟริกา สิบสาม under นะครับ ตามมากับลันโตกริฟฟิน สิบสาม under ส่วนคนดังๆ เดี๋ยวผมกำลังไล่ดูมีบ้าบ้าวัตสันนะครับ สิบ สิบเอ็ด under ทาเรลฮัตตัน สิบเอ็ด แพทริกรีด สิบเอ็ด ฟีนาว โอ้ยตัวดังๆเข้ามาเยอะเนี่ย
มาเยอะพี่
เออ
ครับ
อ๋อมีนักกอล์ฟญี่ปุ่นโผล่เข้ามาในระดับ สิบสี่ ด้วยนะครับ ก็ซาโตชิโคไดอิระโคไดอิระนี่ต้องอ่านแบบญี่ปุ่นอ่านยังไงเนี่ย
เอ่อโคดาอิระโคดาระก็ได้พี่
เออ โคไดระ
โคดาระอ่อน
โคไดระดีกว่า โคไดระ
เออ
เออ โคไดระ โคไดระต้องเอาญี่ปุ่นหน่อย
ครับ
โคไดระโคไดระ
อืมอืมใช่ฮะ
อืม
ส่วนผู้นำวันแรกเซบาสเตียนมุนยอสพี่จากโคลัมเบีย
อ๋อ โอเคโอเค
วันนี้ วันนี้สองเด้อนะแต่ว่ายังมีคนดีกว่าเขานะ <laughs> ก็เลยต้องหล่นมา
วันแรกเขาตีหกสิบสี่เนี่ยที่นำไปนะครับ
ใช่ฮะ ครับก็เลยสกอร์รวมอยู่ที่สิบ under par ได้ไหมนะ
น้องแจ๊สเอ้ยผ่านตัดตัวมายอดนะครับ
เป็นไง ครับ
อยู่ที่ห้า under นะครับ แจ๊สเชนวัฒนานนท์อธิวิทย์นะครับ เจ็ดสิบสาม หกสิบหก โอ้วันนี้ตีดีมากนะครับ ตีหกสิบหกเลยนะฮะ น้องอธิวิทย์ แล้วก็มีการเจริญกุลด้วยนะครับ สี่ under เอ่อ เจ็ดสิบสาม หกสิบเจ็ด นะวันที่สองนี่ทำผลงานดี
ครับ
อุ้ยไปกันหลายคนเนาะ
อืมอืม
เออการเจริญกุลได้เล่นรายการนี้ด้วย ดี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 เพราะว่าเงินรางวัลน่าจะสูงอยู่อ่ะ โอ้โห เราลองกระฉูดเลยอ่ะ ขึ้นไปเลยอ่ะ
อืม
เออ
ก็ได้เห็นนักกอล์ฟไทยได้ไปแล้วก็ดีใจไงพี่
ใช่ใช่ใช่
น้องการเจริญกุล
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
นะสองคนติดตามเชียร์กันต่อนะครับ
ก็มีนักกอล์ฟดังๆก็เจ้าชายเจ้าชายขี้อายเข้ามาเนี่ยพี่เรียวอิชิกาวะไงโปรญี่ปุ่นเลยพี่หลังๆเขาก็ไปตีในเจแปนทัวร์นะกลับไปตีที่ญี่ปุ่นนะฮะแต่ครั้งนี้มาตีที่พีจีทัวร์นะครับ
อ่า ครับ เดียวอิชิกาวะนี่ก็ห้า under นะ
ครับสกอร์รวมวันนี้คือปลดได้นะพี่วันแรกนี่เกินไปหนึ่งโอเวอร์พาร์นะ
อืม ครับ
วันนี้ทำได้ถึงหกอันเดอร์พาร์นะครับ
วันที่สองส่วนใหญ่
อืมฟอร์มดีนะพี่
ผมว่าน่า น่าจะออกชนเช้าแหละ เพราะว่ามันจะมีสกอร์ทั้งทั้งเจ็ดสิบกว่าแล้วก็หกสิบกว่า
อืมอืม
ถ้าถ้าเป็นพื้นฐานของกอล์ฟก็คือ พวกที่เล่นรอบเช้าเนี่ยจะจะสกอร์ดี
ครับ
ชกชกบ่ายจะสกอร์ไม่ค่อยดี เพราะว่าหนึ่งกรีนมันแข็งสองลมมันแรงขึ้นนะครับ
อืม
ก็น่าจะจะจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวก็ต้องลุ้นวันพรุ่งนี้แหละ น้องๆของเราน่าจะออกออกเช้าหน่อย
ครับ
ผู้นำเขาจะออกสายๆไง
อืม
ว่าผู้นำออกหลังๆไงเออก็จะปลอดภัยหน่อยนะครับ ก็ได้ผลงานดีอีกวันหนึ่งนะฮะในวันพรุ่งนี้ แล้วติดตามเชียร์นะสองนักกอล์ฟไทยกันนะครับ ในรายการ Zozo Championship at Sherwood นะครับ
ครับอืม
อืมติดตามมันได้
ใช่ฮะ
ไม่แน่ใจว่า Golf Channel ถ่ายทอดสดหรือเปล่าแต่
เห็นเห็นอยู่นะพี่นะ
เอาก็ชนกับ
ช่วง ช่วงช่วงเช้าเห็นพีเจทัวร์อยู่นะ
มันชนกันกับไอ้นี่นะ ชนกับ แอล พี จี เอ นะ เขาจะถ่ายอะไรแค่นั้นเอง
แต่เมื่อวานนี้เห็นเห็นผู้ชายเลยพี่เห็นของผู้ชายนะ
อ่าอ่าอ่าเออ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 
เออ ครับ
นะครับก็ว่ากันไป
อ่ะมียูโรเปียนทัวร์นะพี่
ครับ
ที่เบรชาประเทศอิตาลีนะพี่
อ่า
รายการอิตาเลียนโอเพ่นนะครับใน รอบสองนะครับเป็นลอรี่แคนเทอร์นะครับโปรหนุ่มจากอังกฤษ ที่ทำสกอร์ได้สี่ under par หกสิบแปดนะฮะสกอร์รวมอยู่ที่สิบหก under par หนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับ นำเดี่ยวในเวลานี้ทิ้งรอสแมกโกวานะครับโปรจากชาติเดียวกัน
อืม
นะครับก็ที่ตามมาอันดับสองร่วมนะครับอยู่ที่สอง stroke นะครับ
ครับ
อืมก็อันนี้เป็นของยูโรเปียนทัวร์ ที่อิตาลีนะฮะ
เออไม่มีนักกอล์ฟไทยใช่ไหม
เออ ไม่มีพี่
ไล่ไล่ไล่อยู่นะไม่มีนะ
ครับ
โอ้อิตาลีก็มากันเพียบเลย ก็ยุโรปเขาก็ ต่อให้เขาติดโควิดกันเยอะแต่เขาก็แข่งกีฬาปกตินะ
ก็ก็ก็แข่งก่อนนะฮะ
แข่งไว้ก่อนละไม่ไหวละ
ใช่ฮะเออ
ต้องทำมาหากินนิดนึง
แล้วก็ แม้กระทั่งนาดาก็ไปตีกอล์ฟเลยนะพี่
เขาออกกำลังกาย
เขาไปตีกอล์ฟจริงเขาจะตีเขาว่าเอ่อไปตีในรายการที่บ้านเกิดเลยพี่
ไม่ไม่คือจะตีอาชีพเลยเหรอ
บาเลลิกแชมเปี้ยนชิพที่เกาะมายอร์กาเหมือนเป็นสมัครเล่นนะพี่
อ๋อ
ก็เป็นรายการที่เอ่อเกาะมายอร์กานี่พี่นะ
ครับ
นะครับบ้านเกิดก็ก็นาดาก็เกิดที่เกาะมายอร์กาของสเปนนั่นแหละฮะ
อืม
บาเลลิกแชมเปี้ยนชิพนะครับบาเลลิกก็เป็นชื่อเกาะเลยพี่
อ่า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 
นะครับก็ เออเขาบอกนาดาวเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วก็ไปตีกอล์ฟมาเลยพี่
คือนี้กำลัง
ที่คาเวียก็ได้รองแชมป์มา
ฟิตไงเพราะว่าอย่างแรกเลยนะกอล์ฟเนี่ยไม่ต้องปะทะไม่ต้องสัมผัสใครมาก
อืม ครับ นาดาวเขาว่ามีแต้มต่อปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสามถือว่ายังไงพี่
โอ้ย ก็โปรแล้วอ่ะ
ระดับโปร
ใช่ใช่ใช่
แต้มต่อแฮนดิแคปนะ
แฮนดิแคป
ศูนย์จุดสาม
ก็เก่งอ่ะ เก่งเลย
ของพี่เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
เอ้ยเดี๋ยวปีเอาเดี๋ยวเขาหาขี้โม้
หืม
อะ
เท่าไหร่
นี่ไม่เอา
ไม่เอาเท่าไหร่อ่ะ
สิบสอง
สิบสองถือว่าเยอะไหม
ก็เยอะนะ
ถ้าโอ้นี่
แต่คุณจะถามพวกดีเจของคุณในในในคลื่นนี้นะ
บางคนบอกเท่าเป็นหกห้าสิบอะไรก็มีมีปะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
จริงๆแล้วแฮนดิแคปตามมาตรฐานก็คือศูนย์ถึงยี่สิบสี่สมัยก่อนจะถึงสามสิบหกด้วยซ้ำ
ครับ อืมอืมอืม
เออแต่ว่าก็เขาก็ไม่ค่อยนับกันส่วนใหญ่เขาจะตังกันแค่ยี่สิบสี่
ครับ
อ่านะฮะก็ดังนั้นอ่ะ เอาป๋าเนี่ยไม่ต้องห่วง ป๋านี่ก็ประมาณสิบแปดมั้ง ป๋าแป๊ะนะ
แฮนดิแคปใช่ไหมเฮีย
แฮนดิแคปแฮนดิแคปแฮนดิแคป
ครับแต้มต่ออ่ะ
แต้มต่อแต้มต่อป๋าน่าจะสิบแปดได้แต่ตอนนี้น่าจะเกินขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วตีสั้นลงแต่ว่าแม่นยำ
อืม อ้าวอ้าว อ๋อเหรอ ครับ
พัดเก่ง
อ่าลูสั้นลูสั้นเก่ง
เมาส์ รุดสั้นสุดยอด
ครับ
เมาส์เวทนี่ที่หนึ่ง
อือหือ
อืม
อ๋อก็คือถ้า ศูนย์จุดสาม ซิโนวาคือเกือบโปรเลย
เก่งมากเก่งมากเก่งเก่งเก่งครับ
ครับ ก็ได้รองแชมป์รายการที่แล้วพี่ดาวดาวอ่ะ
ก็เก่งไงก็บอกอยู่เนี่ยว่าเก่ง
คนตีเทนนิสมา <laughs> เอ๊ยยังยังไม่เชื่ออีกเหรอ
แล้วว่าเก่งเมืองนอกด้วยนะไม่ได้เก่งแบบแบบ แต่เพราะผมชอบเมืองนอกนะเมืองนอกเขาคือเขาชัดเจนไง
ครับ
คือเขาไม่ต้องมากักว่าคนคนนี้แฮนดิแคปเท่าไหร่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขามีคือ
อืม
ต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ส่ง scorecard ให้กับ เขาเรียกว่า คลับเฮาส์สโมสรนั้นอ่ะ
ครับ
ให้ทำบันทึกข้อมูลเก็บไว้เลย
อืม
ไม่ใช่แบบว่าตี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 เวลาไปแข่งก็เหมือนแบบของคนไทยเนี่ยเขาเรียกว่าดองเยอะ
ครับ
ชอบดองกันเยอะนะ ก็เลยไม่ไม่ค่อยมีอย่างผมนี่ก็ดอง แต่ผมอะดองจริงๆ
อืม
เพราะว่าไม่ได้ฝึกซ้อมไง
ครับ
ก็ประมาณนี้แหละสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดอะไรประมาณเนี้ย
อืม
นะครับแต่ถ้าซ้อมเยอะๆก็จะก็จะต่ำลงไปอีก
ครับ
แค่นั้นเองนะครับอืม
อ่า มีคนส่งมาบอกว่ารายการในโซโซพี่ไม่มีไม่มีตัดตัวเลยพี่
อ๋อมาเป็นเชิญเข้ามาเลย
เอ่อไม่มีตัดตัวหรือไม่รู้จะไม่มีตัดตัวเลยพี่
ไม่มี
ไม่มีไม่มีแชมป์เก่าก็นี่ไงพญาเสือ
ก็เหมือน เหมือนเชิญเข้ามาใช่ไหม
ไทเกอร์วูดอ่ะ
เหมือนเชิญแหละ
ใช่ไหมอืม
เชิญหรือไม่ก็มีมี เหมือนเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่จะมาเล่นได้ก็จะต้องแบบ เอ่อมี category พิเศษอ่ะ
ครับ
อืมมาแข่งรายการนี้เอาเงินอย่างเดียวอ่ะถ้าไม่มีก็มีแต่ตัวก็สบายดิ
อืม อืม
โอ้โหรับตามนิ่มเลย
ครับ ก็ไทเกอร์วูดก็ฤดูกาลที่แล้วก็เอาชนะ ฮิเดกิมัตสึยามะพี่ ชนะสามสโตรก
อ่าแล้ว แล้วปีนี้ไม่มา
ปีนี้ไทเกอร์วูดมา
อ่า
ไทเกอร์มาไง
เยอะอะ
เอ้า พี่ไม่ได้รายงานเลยแล้วผมก็รู้ว่ารายงานเมื่อกี้
อ่ะผมไม่เห็นผมผมสนใจแต่แจ๊ส
อ่าพญาเสือไอ้ไทเกอร์วูดก็ช่วงเช้าๆก็รายงานอยู่แป๊บนึงมามาด้วยพี่
อ้าว
เออเอาไม่ไม่ไม่เจอพี่
ปิด ปิดไปแล้วผมปิดไปแล้ว
เอา
ผมปิดหน้าจอไปแล้ว
ครับผม อ๋อก็รายงานเฉพาะโปรไทยไหม
เอาแน่นอนดิโอ้
โปรแจ๊สกับโปรกันเจริญกุลนะพี่
ครับ
ครับ
อืม
ก็มานี่ไงก็พญาเสือหก under par นะ
โอ้
ก็ปลดได้พี่
ครับ
นะครับเหลือสอง under par หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับก็ขยับขึ้นมาเก้าขั้นนะฮะมาอยู่ในอันดับที่หกสิบหกรวม
อืม
อืม ครับ
ฮะ ก็ดีแจ่มแจ่ม
ก็เรียกว่ากลับมา แข่งขันอีก ครั้งหนึ่งนะพี่ นะครับสำหรับพญาเสือนี่พี่นะ
ครับ
ไทเกอร์วูดก็ เเขาได้แชมป์ของ พี จี เอ ทัวร์ตัวนี้ก็เท่ากับนี่ไงพี่ไอ้แซมสมิธนะพี่
อืม
อืมตัวนี้ถ้าได้อีกก็จะแซงแซมสมิธนะ
ก็คง ได้อยู่แล้วแหละ ไทเกอร์อ่ะเพราะว่าวิธีการเล่นใหม่ของเขาก็ก็โอเคนะ
ครับ ก็ไปสิบสองรายการไปแล้วอ่ะ
อืม
ตอนนี้เมเจอร์เท่าไหร่สิบห้าเลยพี่
ผมว่าได้ยังไงก็แซง
ตามหลังเออ คุณปู่หมีทองอ่ะ
แซงเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
แจ็คนิคลอสเท่าไหร่แค่สามเอง
อืม เดี๋ยวก็แซง
ครับ
ไม่ต้องห่วง
ก็สี่สิบสี่ปีนะตอนนี้พญาเสือ
อ่ะ
ครับ
อืมเฮ้ยสี่ห้าแล้ว
อืม สี่สี่ห้า
สี่ห้าเขาเกิดธันวา
ธันวาก็ยังไม่ธันวาเลย
เขานับแล้ว เออ
ก็ยังไม่ธันวาเลยแล้วอ่ะเกิดธันวาเกิดปลายปีปลายปีไม่เหรอ
หึ ก็เปิดธันวาก็ปลายปี
ก็ธันวาไง
เขาเกิดปีเดียวกับผมเขาเกิดไปเขาเกิดปีเดียวกับผม
ก็ปลายเดือนเลย อ๋อคือจะมองว่าเราเกิดปีเดือนเนี่ยไทเกอร์วูด
ผมเป็นพี่อ่ะ
เนอะ
เออเออเออ
แล้วทำไมไทเกอร์วูดไปไกลเลยพี่
อ๋อเราอยากให้คนเราอยากให้น้องเราไปได้ดีเออ
อ๋อฮะ
เอ๊ะ
<laughs> เออ อ่ะก็ขอบคุณมากนะที่ส่งเข้ามาเลยว่าโซโซไม่มีตกรอบนะครับ
อืม เออดีเขาบอกว่าหัวค่ำก็เจอตีห้าก็เจอตอนนี้ เออไม่ใช่หรอกคุณเจ๋งเขา ทำงานแทนเพราะว่าคุณตั้มเขาพากบอลเสร็จตีสี่แล้วเขากลัวตื่นไม่ไหว
พอดีคุณ เออ
อืมนะฮะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เห็นบรรยายเกมคู่ วิลล่า
อ่า
ที่แพ้กับลีดมา ศูนย์ต่อสาม
ครับ
ครับ
อืม
อืมก็เลย ให้ให้มาแทนนะฮะ
ฮะ
ครับเออ นะ ฮะ ก็เรื่องของกอล์ฟนี่พี่นะ
ครับผม
รายงานกันไปก่อนแล้วกันนะฮะเอ่อที่จริงเนี่ยมีเอารายการของสนุกเกอร์นิดนึงแล้วกันพอได้ไหมพี่ตองนี่ตกรอบไปได้พี่นะ
เอา
ตองสิทธิ์ชอยในแข่งขันในรอบคัดเลือกของรายการ พี แปดศูนย์ สอง จันทบุรีครับสองพันยี่สิบเป็นรายการสุดท้ายเลยพี่
ของลีกไทยใช่ไหม
ของของของคะแนนสะสมไทยเลยพี่
อ่า
ของสนุกเกอร์
ครับ
นะครับก็รอบสุดท้ายแข่งขันที่จันทบุรีนะแต่ว่าถ้ารอบคัดเลือกก็มาแข่งขันที่นี่ไงรามคำแหง แปดสิบเก้าทับหนึ่ง ตรงที
อืม
บี ซี สนุกเซ็นเตอร์พี่
ครับ
รามคำแหงเคยไปบ่อยแล้วพี่
ไม่เคยไป
เอ้าเหรอแต่ก่อนรามคำแหงเนี่ยผมก็อ่า
อืม ไม่คุณไปวันนั้นเหรอวันที่เขานี่กันเหรอ
ไม่มีไม่ใช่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 
อ่ะคุณคุณเปิดมาทำไมเนี่ย
สมัยวัยรุ่นวัยรุ่น
ไปไปหาหญิง
ประมาณเรียน มหาวิทยาลัย
ไปหาสาว
คือเพื่อนเขาเรียนที่หอการค้าเรียนเรียน
ไม่ไปหาผู้หญิงใช่ไหม
ผู้ชายผู้ชายเรียนที่รามคำแหงกับเรียนที่หอการค้าไงเขาจะพักที่นั่น
เออ เออแล้วคุณเรียนที่ไหน
ไอ้เราก็ไป ผมเรียนที่ศรีปทุม แต่ว่าก็ไป
เออแล้วคุณไปทำไมอ่ะ
ก็ไม่มีเพื่อนก็เหงาก็ไปอยู่กับเพื่อนนะพี่
อ๋อเหรอศรีปทุมไม่มีใครคบ
เออ ใช่ ก็ไปก็ตอนนั้นโหมีเยอะนะพี่นะ
อืม
ตอนก่อนนี่มีร้านเกมไงวินนิ่งไง
อ่ะอ๋อ
โอ้เล่นนิ่งยันยันว่างอะพี่
ยันว่างยันว่างอืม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 
เรียนเลินไม่เอาอะ
ครับ
ครับ
เออ
บางครั้งก็ไปหยอดเขาด้วยช่วงหนึ่ง
เฮ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปหยอดแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะก็ประมาณสักร้อยสองร้อยอะพี่
เออเออเนี่ยการพนันสิ่ง
แต่ว่าก็ไม่เอา
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับอ่า
ครับ
อ่าสิ่งที่คุณเจียงพูดคือเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
หมายแต่ว่าก็เราก็มันมันเข้าใจความรู้สึกแล้วแบบแป๊บเดียวอะพี่
เข้าใจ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 แต่เราต้องเราต้องบอกก่อนว่าการพนันสิ่งไม่ดีแต่มึงเชื่อมาพนันกันดิ
ไม่ดีไม่ดี นะไม่เอาไม่ใช่ฮะ
เอาละ
ก
เอ้มุกนี้ยังได้อยู่นะเออเออ
็ เออ นั่นแหละมันก็มันลุ้นนะพี่แล้วมันโหเรา ขนาดร้อยสองร้อยเรายังเสียเสียดายเงินนะพี่
โอ้ยแม่
เลยเลยพอเลยหยุด
เมื่อคืนโดนเลย
ไปเล่นเกมดีกว่า
ไม่เมื่อคืนนี้ยับเลย
เอาไปเล่นเกมไปกินข้าวไปกินอะไรดีกว่า
เมื่อคืนนี้ท่านต่อยับทุกคู่
ใช่เก็บเงินเก็บทองดีกว่านะอย่าไปยุ่งเกี่ยวเลย นะครับ
ใช่ครับ
มันไม่ดีหรอก
เมื่อคืนยับทุกคู่
อ่ะหัวเราะอีกแล้ว
ก็คนต่อเนี่ยยับทุกคู่อ่ะ
ก็มาเลเซียก็แพ้ก็เอลเช่
ก็บอกว่าพอต่อยับทุกคู่ไง
อืม
เออ
เอลเช่ก็เป็นทีมที่ เพิ่งจัดเลื่อนชั้นขึ้นมาพี่
ฮะ
นะครับทีมในแคว้นเดียวกันนะแคว้นมาเลเซีย เมื่อวานนี้ก็ชนะมาเลเซีย
อืม
สองหนึ่งเลยฮะก็เอลเช่ก็ทีมที่มีข่าวเทเลสเอเจชนาทิพย์
อ่า
มีข่าวโยงจะไปพี่
ไม่ธรรมดานะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเจชนาทิพย์มีลุ้นที่จะลงสนามนะครับในเกมฟุตบอลเจลีก
ลงไหม ลงอยู่แล้ว
เห็นว่าซ้อมแล้วนะพี่เห็นโพสต์ใน Instagram อ่ะ
เจน่าจะเป็นตัวหลักแหละอ๋อเขาเจ็บอยู่ใช่ไหม
บอกว่า คือเจ็บเนี่ยไม่ได้ลงมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วก็หลายเกมติดต่อกันแล้ว
อืม ครับ
แล้ววันนี้มีรายงานข่าวว่าเจ้าตัวอาจจะได้รับโอกาสลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกับโยโกฮาม่า
อืม
เอฟ ซี
ครับ
ทีม ทีมน้องใหม่เลยพี่
อืม
นะครับในวันนี้เวลา สิบสองนาฬิกานะช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับหมายเลขสามสิบจะยิงสดตอนเที่ยงตรงวันนี้ด้วย
ครับ
ก็มี
คุณเจ๋งบรรยาย
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ฮะของ
เอาไม่ใช่เหรอ
ของทางไอ้
ทีมทีมทีมเขาจัดมา
สยามสปอร์ตเขาจะ
พี่โยพี่โย
ใช่ฮะเขาจะจะ
อ่าพี่โยมา
มาบรรยายอะไรก็ผ่านทางช่องเก้าของเราก็จะยิงสดด้วย
ครับ
นะครับก็มี ไอ้ ทางคาซูยุชิมิอุระไอ้พี่
อืม
คิงคาซูอ่ะ
ฮะ
ก็อยู่โยโกฮาม่า เอฟ ซี นี่แหละฮะ
ครับ
ครับ
ยังเล่นอยู่ใช่ไหม
เล่นอยู่ใช่พี่
เออ
เออคิงคาซูอ่ะ
เกมไม่ ไม่เกมไป ไม่ให้น้องๆเด็กๆได้เกิดบ้างอ่ะ
กับห้าสิบสามปีอะพี่ตัวนี้
ก็ใช่ไง ใช่ที่ไหน
ห้าสิบกว่าปีแล้วยังแข็งแกร่งอยู่นะ
อืม
อืม นะครับ
แหมไม่ยอมให้ น้องๆเด็กๆได้เกิด โลดแล่นบ้าง
อืม
ฮะ
ครับ อ่ะวันนี้ก็ก็ดูรายการก็หวังว่า
เออ
ชนาธิปสงกสินจะได้ลงสนามนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าในรายของ นากาโนะเนี่ยพี่ นะครับประตูมือสี่อ่ะที่เป็นดาวรุ่งของซัปโปโรอ่ะ
ครับ
ที่ลงไปตัวจริงอ่ะหลังๆอ่ะ
โอ้โห
กลับไปเรียนแล้วนะ
ฮะ
กลับไปเรียนระดับมหาวิทยาลัยแล้ว
เอาแล้วมาทำไมอ่ะ
ไม่คือเขาคงอยากจะไปสานต่อให้มันจบไหมพี่ คือเขาเป็นนักบอลอาชีพอยู่แล้วไงแต่ว่าเขาอาจจะดรอปไว้อย่างเงี้ย
ไปเรียน
ไปเรียนขอกลับไปเรียนให้มัน
แล้วไงคุณจะบอกว่าตองได้ลงงี้
ไม่ได้ลงฮะซูกิโนะลงแน่นอน
เออ
โอ้
ก็กลับมาเถอะ
เนาะผมว่าเนาะ
เออเนี่ยกลับมาอยู่บีจีไปสำรองฉัตรชัยไป
ถ้าแบบนี้ เอา
เอาให้สุดไปเลยบีจีเอาให้สุดเลย
ก็โหก็เสริมทัพดูสิ
ก็เอาให้สุดไง
ประตู
ก็เอา
ยันกองหน้า
ก็ไปสำรองฉัตรชัยไป
ครับ
สลับกันเล่นคนละนัด
อืม
เออ
เมืองทองอาจจะกลับมาเมืองทองไหมเมืองทองหรือว่าท่าเรือพี่
ไม่ บีจี
บีจีนะ
เออ
เออ
ผมเชียร์ให้กับบีจีเลย
ครับ
อืม
โอ้บีจีในหลังยางกองหน้าเลยนะ
เอาชัวร์ดิ
โอ้โหประตูดี
เอาเอาชัวร์ก่อน
ประตูกวินอะไรอย่างเงี้ยกองหน้าก็ดีโก้อีกอะ
เราอย่าลืมคุณต้องมีประตูสำรองที่ดีคุณไม่เห็นลิเวอร์พูลเหรอ
หัวเราะอีกแล้ว
เอ้าก็คุยเรื่องนี้ก็ดีแล้วไงอย่าไปอย่าไปคุยเรื่องอื่น
ครับ
ที่คุณเจ๋งชวนผมเมื่อคืนเนี่ยไม่ผมไม่คุยนะ
อืมอืม
เออไม่เอาไม่เอา
เออ
นะเอาเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเดี๋ยวเรา
ครับ
พักกันสักครู่นะช่วงหน้า มาดูข่าวหน้าหนึ่งกันว่าวันนี้มีข่าวอะไรกันบ้างครับ
ครับ
Morning Talk Weekend ดำเนินรายการโดยปวีณ วัชรประทีปและพันศิษย์วิชยคุปต์
สนับสนุนโดย
กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย เที่ยวเมืองไทยใช้บางจากโชว์บัตรสมาชิกรับส่วนลดร้านเด็ดโรงแรมดังที่ร่วมรายการ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม เช็คเลยที่เว็บไซต์เที่ยวเมืองไทยใช้บางจาก ดอท คอม สั่งปุ๊บ ส่งปั๊บ กับ เจ ไอ บี ออนไลน์ช็อปสินค้าไอทีง่ายๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่งด่วนภายใน สาม ชั่วโมงทันที เมื่อซื้อครบ สามพัน บาทที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
เวลา แปดนาฬิกา
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัค